สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาพบกันในบทที่ 4 นะคะ แนวทางการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในยุคดิจิทัลค่ะ เรามาดูประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ประเด็นหลักนะ ซึ่งน้องๆ จะได้ทราบเกี่ยวกับทักษะแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ หรือว่า 21st century skills นะคะ จากเครือข่ายของ Partnership for 21st Century Skill นั้นนะคะ ได้พัฒนากรอบแนวคิดนะคะ ที่น้องๆเห็นนี้นะคะ ไว้สำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะ ซึ่งเป็นองค์ความรู้แบบผสมผสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเฉพาะด้านหรือว่า ทักษะที่ชำนาญการนะคะ ในเรื่องของการรู้เท่าทันด้านต่างๆ ความสำเร็จของผู้เรียนทั้งด้านการทำงาน แล้วก็การดำเนินชีวิตนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งละนะคะ สาขาวิชาหลักๆนะคะ หรือว่า core subject นั่นเองนะคะ เป็นสาขาที่เป็นแก่นแท้เนาะ เพื่อใช้สำหรับในการ เลี้ยงดูตัวเองนะคะ ส่วนทักษะในศตวรรษที่ 21 นั้นนะคะ เกี่ยวกับด้านศาสตร์เศรษฐกิจการเงินต่างๆเนาะ สุขภาพเหล่านี้ก็ดีนะคะ และในส่วนของทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรมเนาะ ก็เป็นสิ่งที่คิดค้นใหม่ๆนะคะ create ใหม่ๆเข้ามาเนาะ เพื่อใช้ในการสื่อสารแล้วก็การคิดอย่างมีวิจารณญาณเนาะ ส่วนทักษะและสารสนเทศสื่อเทคโนโลยีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ น่าสำคัญมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านชีวิตและอาชีพก็ดีนะคะ พร้อมที่จะยืดหยุ่นเนาะ การมีทักษะสังคมแล้วก็การข้ามวัฒนธรรมเนาะ ส่วนระบบการส่งเสริมการเรียนรู้ของคนในศตวรรษที่ 21 นั้นนะคะ มองว่านะควรมีมาตรฐานและก็การประเมิน ส่วนหลักสูตรและวิธีการสอนนั้นนะคะ พัฒนาวิชาชีพแล้วก็ สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ไปด้วยนะคะ ซึ่งนะคะผู้เรียนจะต้องมีทักษะในการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3R 8C ก็ดีนะคะ สามารถอ่านออกนะคะ เขียนได้และทักษะในการคำนวณนะคะ น้องๆเอกคณิตศาสตร์เก่งอยู่แล้วค่ะ ครูเชื่อ นะคะ และนะคะในส่วนของ การเรียนรู้ในยุคดิจิทัลนั้นนะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องเกิดการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตนเองเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดนะคะ ความสามารถเนาะ ประสบการณ์เนาะ การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าต้องมีวิธีการนะเพื่อให้ผู้เรียนนั้นนะคะเกิดการเรียนรู้นะคะ เพราะนั้นแล้วจึงต้องมีความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ค่ะ โดยที่เราจะต้องจำแนกการเรียนรู้นะคะ ออกเป็น 3 ด้านด้วยกันโดย Michael and Kaufman นะคะในปี 1956 ได้เขียนไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านพุทธิพิสัยนะคะ cognitive domain นะคะ ด้านทักษะพิสัยหรือว่า psychomotor domain และด้านจิตพิสัยนะคะ affective domain นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะถือว่าจำแนกการเรียนรู้ออกมานะคะด้านสติปัญญาก็ดีทักษะก็ดีที่น้องๆทราบ แล้วก็ด้านความรู้สึกนึกคิดนะภายในจิตใจของเรานะคะน้องๆค่ะ ค่ะทฤษฎีการเรียนรู้ของบูมนะคะหรือว่า Bloom Taxonomy of Learning นะมีความสำคัญมากเลย น้องๆสามารถกดเพื่อคลิกเข้าไปชมรับชมวิดีโอดีๆนะคะ ที่อาจารย์นำมาให้นี้ได้ด้วยนะคะเนาะ มาดู ด้านนะคะฐานรากนะคะของ ทฤษฎีนี้นะคะ ในด้านของพีระมิดนะคะสำคัญมากเลย เรามาดูกันนะคะ รากของพีระมิดนั้นมองว่า remembering ก็คือการจดจำนะคะ เพื่อสร้างหรือว่าหาข้อเท็จจริงนะคะ ทบทวนข้อมูลที่เรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ understanding ล่ะคะ สร้างความหมายค่ะจากรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพกิจกรรมต่างๆ applying นะคะ สามารถใช้เนื้อหาที่เรียนนะเพื่อนำไปปฏิบัติ นะคะ เช่นการนำเสนอเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ส่วน analyzing นะคะเนาะแบ่งเนื้อหาออกเป็นตามแนวคิดนะคะ ออกมาย่อยๆนะคะ ระบุการเชื่อมโยงนะคะในแต่ละส่วนนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นโยงไปยังโครงสร้างในภาพรวมเหล่านี้เป็นต้นนะคะ เรามาดู evaluating นะคะ evaluating เนาะ ก็ว่าด้วยเรื่องของการใช้กฎเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อพิจารณาผ่านการตรวจสอบแล้วก็การวิจารณ์ค่ะ บนมุมบนของพีระมิดนะคะสำคัญมากเลยนะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ create นะคะ เราจะรวบรวมองค์ประกอบ แล้วก็สร้างเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ในเรื่องของรูปแบบหรือโครงสร้างนะคะ เช่นในเรื่องของการวางแผนการผลิต สื่อมือสื่อดิจิทัลก็ดีนะคะน้องๆนี่ การเรียนรู้ของผู้เรียนในยุคดิจิทัลนั้นนะคะ น้องๆจะเติบโตมาจากสภาพแวดล้อมเนาะที่ผ่านเทคโนโลยีหรือว่าเกิดมาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะพบกับ ประสบการณ์ในรูปแบบของดิจิทัลถูกต้องไหมคะ เพราะนั้นแล้วการเรียนรู้นะคะ ของผู้สอนนั้นเป็นไงคะก็ต้อง มีการทำงานที่แบบมีมากมายหลายขั้นตอนมากเลยนะแต่ต้องเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะเนาะว่าชอบการเรียนรู้จากตำราเรียนเนาะ ผ่านภาพเสียงตามลำดับนะคะเหล่านี้นะเพราะว่าคุณครูก็จะยึดในเรื่องของการมีวินัยสำคัญนะคะ เรามาดูแนวทางในการจัดการเรียนการสอนกันนะคะ มองเสมือนว่าห้องเรียนเนี่ยเป็นห้องเรียนในอนาคตนะคะเราจะจัดกิจกรรมแบบมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ แบบบูรณาการนะคะ ให้เกิดมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ออกแบบกิจกรรมนะคะ ต้องง่ายตอบสนองกันต่อการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะรายบุคคลก็ดี การปรับเปลี่ยนแนวความคิดนะคะผู้สอนไม่ได้ยึดติดในเรื่องของตำรามากจนเกินไปเนาะแล้วก็การเรียนรู้นะคะมีความลึก เฉพาะด้านนะคะตามความสนใจของผู้เรียน ค่ะผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะซึ่งบางครั้งนะคะผู้เรียนก็ต้องปฏิบัติงานอย่างสอดคล้องกับความสำคัญของหลักการและก็ทฤษฎีค่ะ ค่ะมีความเป็นมาตรฐานสากลนะคะค่ะ มีในเรื่องของปริมาณอย่างเพียงพอต่อการประกอบอาชีพปริมาณนั้นก็เรียกว่าเป็นความรู้นั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่ยอมรับจากนานาชาติค่ะ ยุคของการเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นนะคะ การใช้สื่อและช่องทางนะคะถือว่ามีเนื้อหาสาระต่อการเรียนรู้มากขึ้นนะคะ และสุดท้ายนะใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะเข้ามาช่วย ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะได้ฝึกฝนนะคะทั้งภาษาทั้ง4ด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทักษะพูด ฟังอ่านและเขียนค่ะ ค่ะมีทิศทางการเรียนรู้ของผู้เรียนในยุคดิจิทัลนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้นะคะเนาะก็จะเปลี่ยนแปลง ให้กับคนรุ่นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจนะคะรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปตามความต้องการของตลาดแรงงานเนาะอาชีพเก่าอาชีพใหม่เกิดขึ้นนะคะ รูปแบบของการเรียนรู้นะคะก็เหมาะสมกับยุคของข้อมูลข่าวสารนะคะการเรียนรู้แบบหมู่มากก็จะใช้ในรูปแบบออนไลน์นะคะการเข้ามามีส่วนร่วมนะคะยกตัวอย่างเช่นการเรียนแบบ ในส่วนของรูปแบบช่องทางออนไลน์เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นสื่อวิดีทัศน์เกมคอมพิวเตอร์สื่อสังคมสื่อ ทางเสียงนะคะเป็นหลักสูตรออนไลน์แบบเปิดนะคะหรือ MOOC นั่นเองค่ะ ค่ะ2พฤติกรรมและความต้องการการเรียนรู้นะคะของคนรุ่นใหม่นั้นก็จะสำรวจพฤติกรรมกลุ่มตัวอย่างก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น Gen Y Gen Z นะคะหรือ Gen Z เนาะที่น้องๆติดปากเนาะตามกลุ่มนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ในการทำงานทักษะชีวิตประจำวันเนาะสาเหตุที่เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ก็มีเช่นเดียวกันเนาะไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ถูกต้องไหมคะภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ครูว่า ทำอะไรน้องๆไม่ได้ค่ะ นะคะน้องๆม.พะเยาเราเลิศค่ะ ความเห็นเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นั้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีหัวข้อต่อการเรียนรู้นะคะที่หลากหลายการจัดทำสื่อที่มีรูปภาพ มากๆนะคะ แต่ว่าตัวอักษรน้อยนะคะ ผู้สอนนะคะ ใช้สื่อออนไลน์นะคะ โดย คุณครูนั้นก็ต้องมีความรู้ในเรื่องที่สอนก่อนนะคะ 3นะคะ มีแนวโน้มนะคะในด้านอนาคตนะคะ เช่นนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะคะเข้ามาในเรื่องการพัฒนาในรูปแบบช่องทางการเรียนรู้ต่างๆนะคะ แทน ในรูปแบบของการแชทบอทนะคะ การบูรณาการระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ดีหรือว่าแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบผสมผสานมากยิ่งขึ้นหรือ MOOC นะคะเนาะดึงดูดความสนใจในเนื้อหามากขึ้นเพราะเรานำเกมเข้ามานะคะมีแนวโน้มในการเกิดอาชีพใหม่ๆค่ะอย่างที่เราทราบนะคะเนาะอาจจะมีนักจัดรายการบนสื่อวีดิทัศน์ สื่อทางเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะเช่น ตัวแทนของ นัก สตรีมเมอร์พวกเกมต่างๆนะคะน่าสนใจมาก หรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะที่น้องๆทราบนะคะ การนำมาใช้ในสังคมไทยนั้นนะคะก็จะมองแพลตฟอร์มต่างๆในแต่ละชนิดนะคะว่า ควรจะเลือกสื่อแบบไหนให้เหมาะสมกับความต้องการหากว่าเป็นการส่งเสริมแบบ MOOC นะคะก็อาจจะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะนะคะเพราะจัดระบบให้มีพี่เลี้ยงเข้ามานะจับคู่การเรียนรู้ให้ผู้เรียนนะคะเพื่อที่จะเรียนไปด้วยกันพัฒนาหลักสูตรนะคะ ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะคะส่งเสริมสื่อวิดีทัศน์นะเพราะว่า จะรวบรวมแล้วก็เผยแพร่ช่องทางในการเรียนรู้เป็นภาษาไทยเนาะให้รู้จักกันในวงกว้างนะคะจัดอบรมแบบเทคโนโลยีพื้นฐานนะคะ ในการส่งเสริมการแปลนะคะจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอาจจะมีการถ่ายทอดสดนะคะเผยแพร่ผลงานวิชาการนะคะส่งเสริมการใช้สื่อเกมคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้นะคะส่งเสริมการคิดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเป็นระบบแล้วก็เทคโนโลยีของเกมนะเช่น VR AR เข้ามาส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะแล้วก็สังคมนะคะก็จะมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้มากนะเพราะว่า เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยทำงานก็ดีช่วยในการจัดกิจกรรมช่วยเรียนอย่างได้เลยนะคะเช่นแชทบอทต่างๆส่งเสริมการใช้สื่อทางเสียงค่ะเนาะสร้างความเท่าเทียมกันนะคะในการเรียนรู้ให้กับทุกคนทุกกลุ่มนะคะส่งเสริมคนไทยนะคะให้รู้จักแหล่ง หนังสือเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะส่งเสริมการ ให้บริการนะคะหนังสือเสียงในห้องสมุดค่ะนี้นำไฟล์นำรูปมาจาก OKMD นะคะ .or.th ค่ะ และการออกแบบการเรียนรู้ในยุคดิจิทัลนั้นนะคะ โดยอาจารย์ใจทิพย์ณสงขลานะคะ2561นะท่านบอกว่านะการออกแบบการเรียนการสอนแบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็การเรียนรู้แบบรายบุคคลนะคะและที่สำคัญคือนะคะเน้นการสร้างความรู้ของผู้เรียนเป็นกระบวนการ ได้อย่างมีความหมายนะคะ ส่วนการออกแบบการเรียนรู้นะคะ ในแนวดิจิทัลโดยบูรณาการเทคโนโลยี สู่ชั้นเรียนนั้นนะคะ น้องๆดูจากภาพนะคะที่ นำเข้ามานะคะ น้องๆก็จะเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SAM ก็ดีหรือว่า TPACK นะคะ เราจะมาดูเนื้อหากันที่อยู่ภายในนะ TPACK นะคะนำมาจาก Technological Pedagogical Content Knowledge นะคะเนาะข้อมูลเหล่านี้นะคะนำมาใช้ในการสอนวิชาอะไรสอนอย่างไรใช่ไหมคะเนาะแล้วก็เทคโนโลยีอะไรที่จะส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ โดยเราอาจจะมีความรู้ในด้านเทคโนโลยีนะคะหรือว่า มีความรู้ด้านการสอนนะคะ pedagogical นะคะความรู้ด้านเนื้อหาคอนเทนต์นั่นเอง นะคะ CK ของเราเนาะ SAM นะคะ SAM นี่ก็จะเป็นโมเดล SAM นะคะในปีคศ 2013 นะคะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับ การอ้างอิงมากเลยนะเพราะนำเทคโนโลยีมาใช้เกี่ยวกับการสอนในรูปแบบ ของ รูเบนเพียนดูรานะคะน้องๆเห็น SAM ไหมคะ เรามาดูกันนะคะ substitution นะคะ ก็คือการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแทนที่เครื่องมือเดิมที่เคยมีอยู่นะคะนะลดจำนวนของกระดาษลงนะคะ Augmentation นะคะเป็นเทคโนโลยีนะคะที่เพิ่มประสิทธิภาพนะคะให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ เช่นการทำสไลด์ผ่านงานนะผ่านโปรเจคเตอร์ต่างๆ modification นะคะการนำเทคโนโลยีเข้ามานะเพื่อช่วย เพิ่มประสิทธิภาพนะคะเพิ่มการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนใหม่ๆนะคะแต่ว่าก็จะมีในรูปแบบของการนำเสนอนะคะที่ง่ายมากยิ่งขึ้นสื่อต่างๆนะคะเสริมเข้าไปค่ะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเสียงนะคะ redefinition นะคะเนาะ นำเทคโนโลยีต่างๆนะคะเข้ามาในรูปแบบใหม่แล้วก็แตกต่างจากวิธีเดิมเลยค่ะ โดยที่คุณครูนั้นก็จะใช้บริการของ Google Hangout on Hand นะคะก็เกิดการเรียนรู้นะคะโดยที่ สามารถเรียนรู้กับคุณครูได้ไม่ว่าจะอยู่บ้านของตัวเองก็ตามนะคะ ก็ น้องๆมีคำถามนะคะส่วนใดนะคะก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะหรืออาจจะสอบถามกับครูได้โดยตรงนะคะครูยินดี ให้คำปรึกษานะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ